การเข้ามาบริหารประเทศที่มันไม่ถูกต้องนะ
ความเสียหายเท่าไหร่กว่าคนจะเรียนรู้
อยู่ๆทหารมายึดอำนาจเนี่ยผมเชื่อว่ามันอยู่ไม่ได้
ทำไงได้เอาอะไรไปสู้เขา
เอาตกลงกันไม่ได้งั้นผมก็ขอยึดอำนาจ
มันมีเรื่องก่อนมันถึงยึด
ข้ออ้างว่างั้นดีกว่า
เพราะว่าคุณคุยกันไม่จบไงเผาบ้านเผาเมือง
ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องยึดอำนาจหรือเปล่า
ถ้าทหารปราบคอร์รัปชันได้ป่านนี้ประเทศไทยสะอาดที่สุดในโลกไปแล้วเพราะมีรัฐประหารเยอะที่สุด
คุณอภิสิทธิ์มองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันแฟร์ไหม
ก็ไม่แฟร์
อย่างกับตอนคราวที่แล้วที่แม้กระทั่งทางประชาธิปัตย์เองก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบไม่ลง แต่ว่าถ้าคุณธนกรบอกว่ารัฐบาลมีกลุ่มนายทุนสนับสนุนอยู่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มนายทุนก็เยอะ
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้เป็นรัฐบาล
แหมขมอนไม่เอานะ
สถานการณ์ตอนนี้นะมันเป็นการเลือกข้างแล้วไม่ใช่เฉพาะประชาธิปไตยไม่ใช่ทหารมันมีพวกเอีย
ไอ้พวกนี้เป็นเผด็จการไม่ยอม
แล้วใช่ไหม
คุณประยุทธ์เนี่ยมาเชิญกกตพรรคการเมืองไปประชุมคุณประยุทธ์เสือกอะไรไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่หน้าที่ คุณจรใจเย็นพี่ขอเวลาไม่นานหรอก